ช่วงที่ 4
เรื่องนี้ไปดูสองพี่น้องกับถังหนึ่งใบกับแม่หนึ่งคนสัมพันธ์กันยังไงไปดู
สวัสดีครับ ผมนายสุราชเชื้อทอง จังหวัดศรีสะเกษลูกชายสองคนเล่นกันอยู่ ผู้ชายคนน้องเดินมาบอกแม่ว่า
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงอ้าวไอ้หนูเป็นอะไรอ่ะช่วยทีช่วยทีเอาเป็นอะไรหนูเป็นอะไรหนูไม่ได้เป็นเอาแล้วใครเป็นอ่ะพี่ชายผมเป็นครับเป็นอะไรเป็นหอย ฮะพี่ชายเป็นหอยได้ไงฮะเป็นหอยจริงๆนี่ไงเนี่ยไปดูเนี่ย สังทองลูกพ่อว้ายตายแล้วอะไรวะเนี่ยโอ้โห เด็กคนนี้ครับนั่งเล่นกับน้องแล้วตัวเองเนี่ยพลาดตกถังกลายเป็นพระถังทำอย่าง
ไอคิวเป็นหยังน้องไอคิวเป็นหยัง
แล้วแม่มาแทนที่จะช่วยนะกลับถ่ายคลิปเนี่ย
ฮะไอคิวเป็นหยังคิวเป็นหยังลูกอ่ะตอบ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 
ร้องไห้แล้ว
คิวออกจากถังบ่ได้บ่
โอ้ยลูกก็ร้องลั่นเลยส่วนน้องชายนะหน้าตา Amazing พิศวงงงงวยพี่เราทำได้ไงอ่ะแล้วแม่ก็ถ่ายคลิปอย่างเดียวนะแม่
โอ้ยออกบ่ได้ เออ เขาไปจังได คิวออกจากถังบ่ได้บ่
ช่วยด้วย
โอ้ยออกบ่ได้
ไม่ใช่อยากให้มันรู้จักช่วยตัวเองน่ะรู้จักแก้ปัญหาโอ้ก็มันออกไม่ได้อ่ะแม่อ่ะงั้นช่วยแค่ครึ่งหนึ่งฮะ
โอ้ไปนั่งแล้วมันก็ลุกลงไปเลยบ่
ครึ่งหนึ่งช่วยครึ่งหนึ่งช่วยยังไงฮะ
ไปออกแทนยายมาซอยเนี่ยอ่ะ
ช่วยครึ่งหนึ่งก็คือผลักถังลงแล้วให้ออกเองเฮ้ยได้เหรอแม่
เงียงถังเงียงถังไว้หุ่นอ่ะ เงียงไปค่อยๆค่อยๆ
แหม ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่นแหละ
โอ้เฮ็ดจังไดบัดนี้ ค่อยๆค่อยๆ
เฮ้ยนั่นไงหลุดแล้วโอ้โห เฮ้ยหลุดแล้ว อย่าอยู่เลยไอ้ถังไปเลย แกด้วยไอ้ถังเฮ้ยผมไม่เกี่ยวเอ็งก็แซ่ถังเหมือนกันน่ะตายซะ โอ้โหคุณผู้ชมครับ คุณแม่บ้านเนี่ยเขามีวิธีจัดการลูกซนๆตกถังเองเนี่ยให้รู้จักหาทางออกเองด้วย
เอามันก็
อัตตาหิอุตริโนโถ
ไปออกแทนยายมาซอยเนี่ยอ่ะ
<laughs> อุตริลงถังเองก็ต้องหาทางออกเอง
เอาเงียงถังเงียงถังไว้หุ่นอ่ะ เอาเงียงไปค่อยๆค่อยๆ เออ เอาเฮ็ดจังไดบัดนี้
แม่บ้านเนี่ยเขามีวิธีจัดการลูกซนๆได้น่าสนใจมากเลยนะครับแหมซนจริงๆ
เด็กไทยเขาว่าเป็นเด็กสน เด็กไทยเขาว่าเป็นเด็กสน
ถึงหนูจะซนแต่หนูก็เป็นคนดี
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
พี่ชายติดถัง ลูกชายคนโตกำลังร้องไห้ แล้วสอนลูกให้ช่วยเหลือตัวเองออกมาให้ได้ แม่ก็ช่วยล้มถังพอเขาดันตัวเองออกมาได้ถึงกับขว้างถังทิ้ง
งานนี้ไม่ใช่แม่ไม่ห่วง แม่ห่วง ห่วงถ่ายคลิปเนี่ย
ขอขอบคุณคุณสุราชเชื้อทองจังหวัดศรีสะเกษเรื่องร้องไห้ก้นติดถัง
เรื่องนี้ไปดูการแข่งเรือ แข่งกัน แข่งมัน แข่งเลย
ผมนายวีรพจน์ มูฮัมหมัด ที่คลองหนองงูเห่า จังหวัดสมุทรปราการ การขับเรือขับมาด้วยความเร็วมาก
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงที่คลองสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการครับมีการแข่งเรือครับโอ้โหลำนี้วิ่งมาฟองขาวมันเลยโอ้โหเอาขาวสิครับพ่อผมนำโด่งเลยนำลอยมันได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลอยความเลย โอ้ยโดนแซงเลยโอ้โห ดูครับ โดนแซงไปเลยดูอีกทีครับ เรือลำนี้แข่งเรือแซงคู่แข่งมาขาดลอยครับกำลังจะเข้าเส้นชัยแต่พลิกคว่ำซะอย่างนั้นโอ้โดนแซงแพ้เลย ขึ้นต้นมานี่เหมือนจะฉิวนี่แหละครับเป็นสัจธรรมของมนุษย์อย่าคิดว่าเหนืออย่าคิดว่านำเขาบางทีมันอาจจะพลิกตลบกลับมาเป็นแบบนี้ก็ได้โอ้โห กลายเป็นลอยเคว้งคว้างกลางน้ำแบบนี้
ลอยเคว้งคว้างกลางน้ำ อ้างว้างและเดียวดาย เหน็ดเหนื่อยใจเหนื่อยกาย ทนเวียนว่ายลอยวน
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
เรือลำหนึ่งขับมาด้วยความเร็วมากได้เกิดพลิกคว่ำหงาย โชคดีคนขับไม่เป็นไร
เขามีแต่ชนะขาดลอย แต่นี่ลอย แต่ไม่ชนะ ทำไปได้
ขอขอบคุณคุณวีรพจน์มูฮัมหมัดจังหวัดสมุทรปราการเรื่องแข่งเรือจนเรือลอย
เรื่องนี้ไปดูเรื่องใหญ่ที่ใหญ่ไม่สนใจใคร
สวัสดีครับ ผมเจริญทัพอินช้างป่านะครับ เดินลัดเลาะข้ามถนนมาบ้านชาวบ้านนะครับ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงโอ้โหนี่มันช้างป่าครับน่ากลัวมากเลยจะหนีจะหนีฮะใครจะหนีช้างนี่แหละจะหนีเฮ้ยจะบ้าเหรอช้างตัวใหญ่จะหนีใครอ่ะหนีไอ้พวกหมาเนี่ย หนี
ตัวนะครับ มีหมาไล่หลายตัวครับ
ฮะคุณพระช้างป่าตัวเริ่มเลยหลุดเข้ามาในหมู่บ้านเจอฝูงหมาไล่ครับวิ่งหนีหางชี้เลยบ้าบอหอยพ่อดูครับช้างตัวเริ่มวิ่งหนีหมาตัวนิดเดียวแล้วไม่ได้หนีธรรมดานะหนีแบบหมดสภาพช้างเลยอ่ะ หนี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 โหยไอหมาแกโชคดีนะถ้าพี่ช้างเขาคิดได้นิดเดียวนะหันมาจืบแกเสร็จเลยนะ ไอ้ไม่จริงหนูไม่ได้ไล่แค่ตัวเดียวหมายความว่าไงไม่ได้ไล่ตัวเดียวไอ้ ไล่ทั้งโขลงเลยอุ้ยตายแล้วทั้งโขลงเลยเหรอ ช้างทั้งโขลงเนี่ยนะเจอหมาไทยไล่โอ้โห
เข้าวัดแล้วนะครับ
สุดยอดเลย
วิ่งนะครับ ตัวที่ 7นะครับเช้าวันนี้นะครับ
โอ้โหดูครับนี่ครับตัวสุดท้ายหันกลับมา
หมาไล่เต็มเลยนะครับ
หันกลับมาไล่ต่อพวกเรา
ร้องไล่หมา กลับไม่ทันเขาครับ เมื่อกี้เข้าไปตัวเดียว เข้าไป6ตัวครับ
โอ้ยหนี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 โอ้ยหนีเลยพวกเราหนี
นี่ตัว หลังท้ายนะครับ
โอ้โหสมกับเป็นหมาไทยจริงๆครับใครหันหลังไม่ได้ครับไล่ตลอดเลยขนาดช้างทั้งโขลงเนี่ยยังไล่กลับเข้าป่าไปได้หมดเลยโอ้โหหมาไทยนี่มันอวดเก่งได้ตลอดไม่ดูไซส์เลยนี่มันช้างนะเฮ้ยแกไม่ดูไซส์ดูขนาดเลยหรือไง
เพิ่งเข้าครับ ตัวนะครับ
หนีหนีหนีโอ้โหนี่เราต้องมันหนีหมาเหรอเนี่ยเอ้ยหนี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 
หมาไล่หลายตัวครับ
เข้าป่าดีกว่า
ตัวนะครับ
เนี่ยดูมันดูมันโอ้โหช้างตัวมันเริ่มมันไล่นะเข้าป่าเลยโอ้โห
มีหมาไล่หลายตัวครับ
น้องหมาวิ่งกลางชอช้างวิ่งหนีชอช้างหางชี้วิ่งหนีน้องหมา โอ้โหอย่างนี้ก็มีด้วย
อย่างนี้แล้วก็มีเสียด้วยโอ้พระช่วยมีด้วยจริงๆมีด้วยจริงๆมีด้วยจริงๆไม่รู้จะวิ่งหรือจะไปสิ่งฟ้องใคร
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
สุนัขเห่าไล่ช้างนะครับช้างตกใจช้างตัวที่8ทั้งหวาดเสียวทั้งน่ารักเลยช้างสู้แรงเห่าของหมาไม่ได้วิ่งหางจุดตูดเข้าไปรวมกับ7ตัว
งานนี้ช้างคงอยากบอกว่าแน่จริงตัวตัวไหม
ขอขอบคุณคุณเจริญทับอินจังหวัดฉะเชิงเทราเรื่องช้างวิ่งหนีกลัวสุนัข
พักอีกสักครั้งแล้วกลับมานั่งดูเบรกสุดท้ายครับ